แล้วกรุณามาด้วยนะฮะคุณโจรีบเข้ามาในงานเลยนะครับเพราะว่า
เอาก็เปลี่ยนตากล้องมั้เนี่ย
บรรดาคุณพ่อคุณแม่น้องนุ่งลูกหลาน FC รอรับบัตรคุณอยู่นะฮะ
ตากล้องก็เปลี่ยนคน
รีบเอาบัตรมาด่วนนะครับรีบเอาบัตรมาด่วนนะฮะถ้าได้ยินแล้วก็ให้รีบมาเลยนะฮะ
ตากล้องนี่คือบ่ยิ้มบ่หัวเลย
นี้
<laughs> บ่ได้
หนึ่งสองสาม
ไป ไป
No my name is
รสชีสละแซ่บอ่ะรุ่นอีกอันนึงอ่ะ ขอน้ำพี่นิ้วดิล่ะ พี่นิ้วเอารสมาให้นะ รอบ5:20บ่ฮะ
ขอบคุณผู้อำนวยการสร้างครับโจยมลินนำวงศากับคุณอนงนุชนะครับแขกผู้สูงเกียรติเสเล็กเสียเล่แตนมังกรเสียหมูหยองพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เสียอานนท์ศรีสะเทียม
มื้อนี้ อบอุ่นมากค่ะ
นะครับผมงบประมาณการก่อสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ประมาณ 25 ล้านบาทเศษ ใช้จ่ายตั้งแต่โปสเตอร์
มันหวาน
นะครับผมนะฮะการตลาดของเราก็ท้าทายมากครับคุณผู้เกียรติ
อันนี้รสชีส ฮะ
เราไม่เคยไปจ้างใครมาทำการตลาด
บ่ หมอ
กับผมถึงแม้จะไม่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ในจอหนังพี่น้องไปดูจะไม่เห็นผมยาวเพชรบ้านแพงนะฮะเพราะว่ากับผมทำหน้าที่เป็น
เค็มแท้
PR นะครับคือโปรโมทประชาสัมพันธ์ information และโปรโมชั่นแล้วก็ พรีเซนเตอร์นะครับเพื่อให้ เรา
ฮะ
เอาโปสเตอร์หนังนะฮะโปสเตอร์หนังใหญ่ๆเนี่ยเราไปติดตามหลังลาดตามรถยนต์รถสองแถวรถ10
ฮะ เออแม่หาย อ่ะพึ่งกันไป ฮะ
ล้อ6 ล้อ ห้องน้ำห้องอาหารกุฏิพระ
โอเค
ไม่ได้ติดอย่างเดียวคือเครื่องบินนะครับกับผู้เกียรติ ก็ผมเคยเอาโปสเตอร์ขึ้นเครื่องไปด้วย นะฮะ ผมขอเขาติดบน ปีกเครื่องบินนะทางเข้าเครื่องบินเจ้าที่บอกว่าติดไม่ได้กับพี่เพราะว่า ต้องไปคุย
สวัสดีครับ
พี่ต้องไปคุยกับการตลาดฝ่ายเครื่องบินนะฮะ
ไอคิว เล่นกับน้องเหรอ
ถ้าเอาโปสเตอร์หนังคายอ้อไปติดตรงทางขึ้นเครื่องบิน เขาคิด 450,000 ครับกับผู้มีเกียรติเราก็เลยว่าไม่ติดนะครับสาเหตุที่เราไม่ติดเพราะว่า เรา ไม่อยากติดนะฮะ 450,000แพงกับเราเดียว นะโอเคครับบัตรใกล้จะมาแล้วนะครับ พี่น้องรอสักพักหนึ่งนะฮะก็จะมีบัตรแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ฮะ
มีกี่ใบ
200เท่าไหร่
บัตรคายอ่อดอกพี่น้องกำลัง
200กว่าใบ 200กว่าใบ
ห่วงเดินทางมา
ตอนนี้กำลัง
บัตร200 ใบตัวแม่กำลังเดินทางมาพุ่นหน้าอยู่ทางพุ่นถ้าเบิ่งเอา
รวบรวมบัตรค่ะ มาถ่ายรูป
นะ มาแม่มาแม่บัตร มาเฝ้ามานะครับยังไม่มานะครับยังไม่มา เราเรียกเฉยๆนะครับ
ยัง
ผู้เกียรติตอนนี้กำลังอยู่รางน้ำกำลังกินข้าวตอกแตกอยู่ นะครับเราสั่งข้าวตอกแตกแล้วนะฮะเรากำลังจะ คุยกับเด็กๆบรรดา FC อยู่นะฮะพร้อมแล้วเขาก็จะมา ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับกับบรรดา FC นะฮะ พร้อมแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับ
บาส ล่อ
พี่น้องนะครับเมื่อ
ลูกชายออกบ้านได้เนาะ
บอสโจยมนวงศามาแล้วก็จะมาทักทายพี่น้องนะครับ เราปรบมือต้อนรับเขาเดี๋ยวผมจะสั่งนะครับผมนะปรบมือต้อนรับเจ้าของหนังนะครับท่านจะมามอบบัตรหนังนะครับ100 200 ใบให้กับคุณผู้ชมณบัดนี้นะครับผมนะฮะ นะครับ
อ่าน้องแก้ว
พร้อมแล้วเนาะ
น้องแก้วอยู่บ้านเลยก่อน
พร้อมหรือยังดู
โอ้อยู่ในเมืองนี่เลยจ้ะ
ติ๊กไปถาม
โอ้
เขากำลังคุยกับนักข่าวอยู่นะฮะ
จ้ะ พี่อุ๋งอิง
กำลังคุยกับนักข่าวว่าจะเอายังไงกันดี
ถ่ายรูปน้ำแน่ว่าซั่น
นะครับผมมีนักข่าวหลายช่องที่ติดตามเรามาทั้งอมรินทร์ทีวีแล้วก็ไทยรัฐทีวีทั้งสำนักงานข่าวท้องถิ่นนะฮะเราก็จะ
ผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้อง อุ้ยขอโทษค่ะ
ให้ความปรึกษากันนะฮะเกี่ยวกับคนล้นโรงภาพยนตร์
ได้ป่ะจ๊ะ เซ็ตกล้องมันมัว
เราจะถ่ายไปที่ไหนดีนะฮะเด็กๆเราควรจะนั่ง
เซ็ตกล้องให้แม่แน่ลูก
นั่งตรงกลางนะลูกนะแล้วก็ผู้ใหญ่วัยทีนวัยอะไรก็จะนั่งขอบๆนะครับผมนะฮะเราจะนั่งให้เด็กๆเนี่ยได้นั่งดูแบบสำราญนะฮะ เพราะว่า เวลาเด็กกลัวผีมาก็จะได้เรียกคนข้างๆได้นะครับบางคนก็ร้องไห้ได้นะ
เขานี่แหละเป็นคนให้อ่ะ
ครับผมดาราของเราวันนี้นะฮะก็จะมี
นี่เขาให้บัตรฟรีเหรอท่านถามพึ่งที่ละ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ท่าน
เบิ้งบ่ล่ะเบิ้งหนังอีบ่
วัฒนธรรมจังหวัดก็มาด้วยนะฮะ วัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ นะครับผมแขกผู้มีเกียรติครับของ กระทรวงวัฒนธรรมท่านเป็นตัวแทนนะฮะ มาชมภาพยนตร์ด้วยนะครับผมนะฮะตลอดทั้งทีมงานนะท่านก็มาชมด้วย
มื้อนี้
เอื่อยนึกว่าแต่ผู้ใด
นะฮะ เอาถ้าเสร็จแล้วส่งซิกนะครับ ครับผมคุณโจถ้าพร้อมแล้วบอกนะฮะ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ ผมจะได้ มาเซตใหม่ให้พูดคุยพบปะกับพี่น้องนะฮะ บัตรที่นั่งของเรามี230ที่นั่งนะครับเด็กจะได้100ที่นั่ง นะครับผมบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่เด็กนักเรียนก็จะได้130ที่นั่งนะฮะรับรองว่าเหลือๆล้นๆครับที่อยู่ที่นี่นะฮะเหลือแน่นอน ได้บัตรแน่นอนนะครับแขกผู้มีเกียรตินะฮะอ้าว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับแขกผู้สูงเกียรติ ปรบมือต้อนรับบอสโจยมินทร์นำวงศาผู้อำนวยการสร้างและบัดนี้ครับ นะครับ ผมเชิญครับ เดี๋ยวท่านก็จะมาพูดคุยนะครับผมกับพี่น้องนะฮะ โอเคครับ โอเคนะ
เบิ้ง
เทสเสียงก่อน
พาหมูมานำ
สวัสดีครับพี่น้องชัยภูมิ
บาสเพื่อนไอทีจีเนี่ย
เพื่อนมาดูหนัง
สวัสดีครับ
เพื่อนมาดูหนังด้วยไปบอกอาพึ่งหรือยังบอกอาพึ่งเก็บ
โอ้ดีใจครับ
เอาหมูจังได้เป็นสาวไปแล้ว
บัตรไว้หรือยัง
อบอุ่นนะครับอบอุ่นหลายปลาบปลื้มนะครับเห็นพี่น้อง
บอกอาพึ่งเก็บบัตรไว้หรือยัง
นะครับเมื่อไหร่ว่ากันหลาย
ไปบอกอาพึ่งเร็วมีเพื่อนกี่คน
ไหนคนไหนดูหนังคายอ้อแล้วครับไหนคนไหนเคยดูแล้ว ว้าวคนไหนอยากดูอีกครับ
ไปบอกอาพึ่งไป
คนไหนยังไม่ได้ดูครับคนไหนยังไม่ได้ดู
ไปบอกอาพึ่งเร็ว ไปบอกอาพึ่งไว้ว่ามี
เดี๋ยววันนี้นะครับผู้อำนวยการสร้างอีกคนนะครับปรบมือให้เสี่ยนนท์นะครับเนี่ยเสี่ยนนท์นะครับเนี่ย
ปรบมือ
เสี่ยนนท์นะครับลูกหลาน ชัยภูมิเฮานะครับได้ร่วมสร้างกับหนังเรื่องนี้ นะครับดีใจว่าพี่น้องชัยภูมิดีใจว่าครับ จากปากเสี่ยนนท์เอาจากไทยพี่น้องเขาจะหน่อย
คุยพี่น้องไปรอบนึงแล้ว
คุยไปรอบนึงเลยบอก
นะครับ ก็ดีใจที่บอสโจเพื่อนให้โอกาสเนาะบ่คิดว่า ที่ว่าพี่น้องใช้พื้นบ้านเขาคนธรรมดาคนหนึงที่ได้เป็นผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์นะครับก็ดีใจหลายที่บอสโจเพื่อนให้โอกาส นะครับ ก็ผมก็เลือดเนื้อเชื่อใครชัยภูมิ 1,000%นะครับเกิดชัยภูมินะครับ ดีใจพี่น้องมาหลายมือนี่
ครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับค่ะพี่น้องสิได้เบิ้งหนังกัน รอบจักโมงก่อน
รอบ5:30
อ๋อ5:30เนาะ
ครับ
นะครับรอบ5:30นะครับแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเขาส่งกำลังใจให้ทหารไทยพี่น้องอยู่นะครับพี่น้องอยู่บ่ว่าสิเป็น
เมียนครับ อุบล
อุบลศรีสะเกษ
ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์
บุรีรัมย์สุรินทร์ส่งกำลังใจให้แต่ว่าสลับเฮาทางด้านนี้กะ
ครับ
ผู้ใดมีการมีงานกะส่งกำลังใจเฮาก็เห็นงานต่อ
ครับ
นะครับ เอาอีกสักครู่เนาะ
ครับ
ครับเราก็
ตอนนี้กับเขาพนักงานพร้อมยังแจกตั๋ว
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับ
พึ่ง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ